สวัสดีสมาชิกหลาย ๆ ท่านค่ะผอ.ได้เปิดจองหีบ 217 แล้วก็เป็นหีบสายวัง คำว่าสายวังเนี่ยพุทธคุณตามที่ได้แนะนำแล้วก็ตามที่ผอ.ได้พูดแล้วก็ผู้ใหญ่ อย่างเช่นท่านไพศาลพืชมงคลหรืออีกหลาย ๆ ท่านที่ได้ศึกษาเรื่องพระสายวังเนี่ย พระสายวังจะถูกสร้างพิถีพิถันแล้วก็เนื้อหามวลสารจะพิถีพิถันแล้วก็เป็นพระที่พุทธคุณค่อนข้างจะโดดเด่น ทางด้านแคล้วคลาดบารมีหรือหนุนนำทางด้านการงานหรืออะไรก็แล้วแต่จะมีหลากหลายพิมพ์มาก ซึ่งถ้าเป็นพระสายวังเนี่ยจะเป็นวังหน้าวังหลวงแต่นี่เป็นวังหน้าถ้าวังหน้าก็จะหีบจะเป็นสีทองเลยตามที่ผอ.ได้ลงโพสต์เป็นตัวอย่างให้ดู แต่สำคัญที่สุดที่ผอ.ได้บอกแล้วว่า พระเนี่ยนะคะทรงคุณค่ามากมายถ้าบังเกิดว่าสมาชิกเข้าใจผอ.ฟ้าในการให้ร่วมบุญบูชาคือราคาที่ผอ.ให้เนี่ย700 บาทวัดใจก่อนเปิดหีบ แล้วก็ถ้า10 องค์ 5,000 บาท25 องค์ 10,000 บาท แต่สมาชิกทราบหรือไม่ว่า พระที่ผอ.ไปโพสต์ก็คือแนวของสายวังเนี่ยจะมีหลากหลายไม่ว่าจะเป็นลักษณะของ จะพิมพ์ซีรีส์ไทยหรือซีรีส์จีนก็แล้วแต่แม้กระทั่งไกเซอร์ นะก็จะอยู่ในหีบ ของวังหน้าถ้าบังเกิดว่าวังหน้าเนี่ย สั่งเป็นชุดเราก็จะคลาพิมพ์ให้ครบเซตอยู่แล้วนะคะเนี่ยเป็นขาโต๊ะ หลายท่านอยากจะได้ ราคาถูกแต่เราก็ไม่สามารถที่จะปล่อยได้เพราะเก็บไว้ทรงคุณค่าเก็บไว้สำหรับถวาย ให้กับวัดวาบ้างแล้วก็ ส่วนมากอะทางวัดเนี่ยผอ.ก็จะ มอบ หรือถวายให้ไม่มากจะเก็บเอาไว้เพราะสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่ล้ำค่า นี่คือพระสาย วังเขาเรียกว่าวังหน้า นะก็เลยให้เป็นหีบวัดใจ แล้วหีบเนี่ยแต่ละครั้งที่เปิดมาเนี่ยค่ะ ก็จะเห็นลักษณะนี้นะผอ.ก็ไปโพสต์ไปแล้วล่ะ แล้วก็สำคัญว่าเราปล่อยเฉพาะพระอย่างเช่นสร้อยโยกอะไรเงี้ยเราไม่ได้ปล่อยนะคะก็เก็บไว้ วันข้างหน้าก็จะให้เป็นสมบัติของชาติละกันเอาง่ายๆสำหรับผอ.พูดจริงทำจริงรอติดตามได้ อันนี้ค่ะหีบจะเป็นประมาณนี้นะผอ.อยู่ห้องทำงานด้านบนแม่นยังไม่ได้ลงไปในห้องหีบด้านล่างก็ให้ดูคร่าวๆว่า ผู้ที่จะจองคือให้จองได้เลยเพราะว่าเดี๋ยวผอ.มีงานบุญที่ต้องเดินทาง15 16 17นะก่อนนั่นที่จะเดินทางไปบุญใหญ่เราก็จะ ให้คุณได้ร่วมบุญด้วยแล้วก็ได้เก็บพระที่ทรงคุณค่าไปดูที่โพสต์อันนี้ได้นะคะก็แนวนี้เลย พระสายวังเนี่ยผอ.จริงๆแล้วของล้ำค่านะเหมือนกับที่ คุณตาบอกผอ.หรือผู้ใหญ่บอกว่าเธอน่ะให้พระในราคาที่ถูกเกินไปคนก็ไม่เห็นค่า แต่ไม่ใช่แค่นั้นอีก มันจะมีลักษณะของที่เราไปขัดผลประโยชน์ หรือเรียกว่าทำให้เขาเสียผลประโยชน์ ก็ถูกหมายหัวก็ถูกใส่ร้ายต่างๆ นานา แต่ผอ.ถือว่าความดีย่อมเป็นเกราะ แล้วก็ถ้าใครคิดว่าแน่ ถ้าใครชอบให้ร้ายว่าเราทำดีสร้างภาพ ผอ.ก็เลยบอกว่างั้นคนที่คิดว่าตัวเองทำดี หรือสร้างความดีด้วยใจรัก เรามาสร้างความดีแข่งกันนะคะ เขาต้องลงมือทำความดีต้องลงมือทำอยากได้ต้องทำเองนะ ความดีอยากได้ต้องทำเอง ไม่ใช่เอาแต่พูดแต่ปากเปล่าสำหรับผอ.ฟ้าไม่อยากจะอะไรกับใครทุกที่ที่มีการปล่อยเช่าพระ เขาเสียผลประโยชน์หมด ไม่ว่าเซียนหลักหรือเซียนรองหรือเซียนกลาง แต่ทุกคนต้องทำความเข้าใจว่าผอ.เกิดมาเพื่อให้ เกิดมาเพื่อสร้างบุญ มิฉะนั้นใครยิ่งทำลายผอ.มารไม่มีบารมีไม่เกิดนะก็สำคัญที่สุดคิดดีทำดีจิตบริสุทธิ์คือเรื่องสำคัญค่ะ พระ217หีบที่จะเปิดวังหน้า1องค์จองตั้งแต่เดี๋ยวนี้นะจองได้เลย1องค์700 บาท10องค์ 5,000 25 องค์ 10,000 อันนี้คือก่อนเปิดหีบทั้งนั้นเท่านั้นถ้าเปิดหีบแล้วเห็นพระแล้ว เราก็ไม่สามารถให้ราคานี้ได้ ขอให้ทุกคนเข้าใจกฎกติกานะคะ แล้วก็ขอบพระคุณมาก แล้วก็สำคัญที่สุดโทรจองได้เลยค่ะ